ข่าวว่าสว จะมีการเลื่อนการประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่สิบสามที่จะถึงนี้ แม่นะครับผมฟังข่าวนี้แล้วมีความรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าเอ๊ะพวกนี้เขาคิดอะไรอยู่ จิตใจเขาทำด้วยอะไร แล้วการ เลื่อนเวลามันสามารถทำได้ครับมติที่ประชุมใหญ่ถ้าสวบวกกับซีกฝ่ายค้านรวมกันก็เกินกว่าสี่ร้อยกว่าอันนี้เลื่อนการประชุมได้ แต่ผมถามว่าคุณจะทำไปเพื่ออะไร คุณทำไปเพียงเพื่อให้ประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในอำนาจ เพียงไม่กี่วันก็ลากกันไปเอาอย่างนั้นเลยครับ ไม่สงสารประเทศบ้างเลยเหรอไม่สงสารประชาชนบ้างเลยเหรอ ผมว่ากลับไปคิดทบทวนใหม่นะ สมมุติว่าสวส่วนหนึ่งมีการเสนอให้มีการเลื่อนการประชุมในวันที่สิบสามไปเป็นวันอื่นๆ ผมถามว่าเลื่อนแล้วมันได้อะไร ประเทศชาติได้อะไรประชาชนได้อะไร สุดท้ายมันก็ต้องมีนายกรัฐมนตรี และผมก็เชื่อว่านายกรัฐมนตรีนั้นก็ต้องมาจากซีกประชาธิปไตย คุณจะไปหวังแบบลมๆแล้งๆนะเพื่อจะให้พวกสืบทอดอำนาจกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ หรือจะให้ประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ต่อมันเป็นไปไม่ได้ เพราะพรรคประยุทธ์จันทร์โอชามันยังไงก็ไม่สามารถจะโหวตนายกได้เว้นแต่ว่าสวจะร่วมหัวจมท้ายด้วย มัน ฟังข่าวประเภทอย่างนี้แล้วเรามีความรู้สึกว่าแม่นะครับบุคคลเหล่านี้เขาคิดอะไรอยู่ เขาจิตใจเขาทำด้วยอะไร จิตใจทำด้วยอะไรถามจริงๆนะครับ แล้วถ้าไปเลื่อนการประชุมเลือกนายกวันที่สิบสามออกไปเนี่ย เลื่อนแล้วมันได้อะไร บ้านเมืองดีขึ้นไหม ประชาชนดีขึ้นไหมเพียงข้ออ้างบอกว่าโอ้ยถ้าเลือกคุณพิธานะในช่วงระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่วินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติ ถ้าคุณอ้างกันแบบนี้มันก็เลือกไม่ได้สักทีแหละครับเพราะมีเรื่องที่ต้องอ้างกันตลอดเวลา นะผมก็ฝากไว้ครับมีความรู้สึกว่า พวกนี้มันหัวใจมันทำด้วยอะไร อยากจะรู้จริงๆนะอยากจะพาออกมาดูว่าเฮ้ย หัวใจพวกคุณทำด้วยอะไร คุณไม่สงสารประชาชนตาดำๆที่เขารอคอยรอความหวังอยู่หรือ คุณไม่สงสารประเทศชาติหรือที่มันตกต่ำลงไปทุกวัน มันแย่ทุกวันเศรษฐกิจก็แย่คุณไม่ คุณไม่สงสารเลยเหรอครับ หวังเพียงเพื่อว่าเอาขอประยุทธ์อยู่ได้ยาวแม้ว่าประยุทธ์จะอยู่แบบรักษาการ นะลากเวลาอยู่ไปวันๆอยู่แบบสังกตาย <laughs> เอาอย่างนั้นเหรอครับ นะ ฝากไว้ครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนละก็เอาแค่นี้กันแล้วกันครับผมจำนงค์ไชยมงคลครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ